สวัสดีครับพบกับช่องของ Re-Fav ครับวันนี้ก็เนื่องจากที่คุยกับน้องๆนะที่มีสอบถามนะเกี่ยวกับ การที่จะอัดเสียงเข้าโทรศัพท์นะฮะด้วยวิธีการต่างๆนานามันหลากหลายนะผมก็ว่าเดี๋ยวทุกคนจะน่าจะเบื่อกับการที่เรามาต่อ IRIG กันแบบโหผมมีคลิป IRIG มันค่อนข้างจะเยอะมากแต่ว่าอย่างที่บอกฮะมัน อาจจะมีความแตกต่างกันเรื่องอุปกรณ์นะฮะว่าแต่ละท่านอาจจะมีความแตกต่างกันที่จะใช้ ตรงนั้นตรงนี้เอ๊ะทำไมต่อแล้วมันทำไมจะต่อตรงนี้ต่ออย่างนั้นได้ไงเครื่องนู้นเครื่องนี้ประมาณนั้นอันนี้ ผมก็จะตอบโจทย์น้องท่านหนึ่งก็แล้วกันผมว่า หลายหลายคน อาจจะมีอุปกรณ์คล้ายๆเขาก็ลองไป ทำกับของตัวเองก็แล้วกัน <laughs> อันนี้น้องก็ใช้ตัว เอฟเฟก นะฮะ จี อี เอ่อ Mooer จี อี หนึ่งร้อยนะฮะเนื่องจาก Mooer จี อี หนึ่งร้อยเนี่ยมันจะ ไม่มีช่องที่เป็นช่องสัญญาณ output สองตัวมันมีแค่ตัวเดียวก็คือมันมี Input แล้วก็มี Output ที่ถูกบังคับด้วยเป็นช่อง phone ไปด้วยแล้วก็เป็น Output ที่จะเลือกเอาว่างั้นเราจะไปเสียบตู้แอมหรือว่าจะไปเสียบ กับ หูฟังประมาณนั้นนะมันก็เลยทำให้ถ้าเราจะมาต่ออัดเสียงเข้าโทรศัพท์เนี่ยมันไม่มีช่องเผื่อแล้วช่องมันหมดใช่ไหมฮะมันก็เหลือมีแค่ Input หนึ่งกับ หนึ่ง Output อ่าประมาณนั้นแล้วก็มี Aux In นะ Aux In ที่สามารถใช้ได้แต่ว่าสำคัญคือว่ามันมี Output เดียวแค่นั้นเองเดี๋ยวนี้ก็เลยเดี๋ยวจะพามาต่อให้มัน มี Output มากขึ้น <laughs> ก็ด้วยวิธีการเราใช้ mixer แค่นั้นเองนะฮะเพิ่มเข้ามานะฮะเดี๋ยวมาต่อดูกันว่ามีอะไรบ้างนะแต่วันนี้ก็อย่างที่บอกครับผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้นะ ผมมีสายแบบนี้แต่เป็นของ Saramonic นะ ผมก็น้องๆหลายคนว่าผมไปซื้อที่ไหนผมว่าไม่แน่ใจนะลองไปถามที่ร้านของ ของของ Saramonic เอาแล้วกันนะฮะใน Lazada หรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นสายที่เขียนว่า Saramonic เลย เขาเป็นของไมโครโฟนตัวนี้มันชุด มันก็น่าจะ แปดพันเก้าร้อย นะประมาณนั้นนะฮะที่เขามีชุดมาให้ครบหมดเลยอันนี้ผมมาต่อตรงนี้แต่ว่าวันนี้ไม่ต่อตรงนี้นะเพราะว่า ก็น้องเขายังใช้ iRig กันอยู่เพราะที่หาสายพวกนี้มันอาจจะ หายากกว่าหน่อย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวต่อ iRig แล้วกันนะอุปกรณ์ก็มี iRig มีสาย mono พวกอะไรทั่วไปนะเดี๋ยวเราจะบอกกันว่า ต่ออะไรเข้าไปยังไงก็แล้วกันวันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ backing track ก็คือเดี๋ยวต่อมาจาก ก็ต่อจากไหนก็ได้นะจริงๆแล้วไม่ได้สำคัญแต่ว่าผมไม่ได้มีเครื่องโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมันอยู่ข้างล่าง ก็เดี๋ยวจะใช้โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นตัวถ่ายแล้วก็ถ้าใครจะ ใช้โทรศัพท์อีกเครื่องมาเป็นตัวเปิด backing track อะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะแต่ผมจะเปิดจากคอมพิวเตอร์นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราใช้เอฟเฟกต์กันนะฮะมาแบบนี้เลย โอเคนะผมก็จะมีอุปกรณ์อยู่สองอย่างนี้คือ multi effect ต่างๆอะไรที่ของของน้องเขาเป็น Mooer จี อี หนึ่งร้อยนะฮะที่มันไม่มี output หลายตัวแต่ถ้าบอกว่าอย่างนี้ผมมีตัวนี้มี output เยอะแยะผมไม่จำเป็นต้องต่อ ใส่ mixer อีกทีก็ได้นะไม่มีความจำเป็นอะไร แต่ว่าตอนนี้เราถือว่าเรามี output อันเดียวก็แล้วกันนะฮะมี output อันเดียวนะ หลักการเบื้องต้นก็ง่ายๆเลยนะฮะก็เราก็เอา output ของตัว Multi Effect มาใส่ Input ของ Mixer อีกตัวหนึ่งก็แค่นั้นเองนะฮะ มันก็จะทำให้เรามีช่อง Output เยอะแยะมากมายนะที่เราจะใช้งาน หรือเราจะใช้ผสมเสียงจากไหนก็ได้นะฮะประมาณนั้น อ่ะแบบนี้ ผมก็ใช้สาย mono นี่แหละอ่า เอ๊ะเอาสายยาวดีไหม สายนี้ถึงหรือเปล่าอ๋อไม่เป็นไร พอดีสายผมมันอยู่หลายที่เกินนะอันนี้ก็คือผมจะใช้ output นะเส้นนี้เป็นแจ็ค mono ปกติทั่วไป นะฮะทั้งคู่ ออก output จาก Multi Effect มา output ก็เราเลือกเอาเลยว่าจะใช้ ช่องไหน L หรือ R ก็แล้วแต่เรา แต่ว่าของน้องเขามีช่องเดียวก็ใช้ช่องเดียวนั่นแหละ ก็นี่เลยเรียบร้อย output มาก่อนนะ จากตัวเครื่อง เพราะเรากีตาร์เรารู้อยู่แล้วว่าต่อยังไงเนาะอ่าจากนั้นเลือกเอาเลยว่าจะใส่ Input ไหนนะฮะ Input จริงๆ ผมอยากให้เลือกที่เป็นพวกถ้ามีมิกเซอร์แบบนี้นะ ก็เอาเข้าช่องไลน์นี่แหละเนี่ยมันจะสามารถที่จะปรับพวก อี คิว ได้ด้วย แล้วก็สามารถ control เสียงได้ง่ายกว่า ผมก็ปรับเอาที่ตัวใกล้ใกล้ๆนี่แหละอ่ะเป็นช่อง สิบสอง ตัวนี้มี สิบสอง Channel นะ นี่ก็เป็นถือว่าเป็นช่องของช่องนี้นะช่อง Channel ที่ สิบสอง ที่เราใช้งาน อันนี้คือ Output เรียบร้อยแล้วนะ Input Input กีตาร์ นี่ ก็เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องเสียบกีตาร์เข้าเอฟเฟกต์เนาะ ง่ายๆ ก็เดี๋ยวผมเสียบกีตาร์เข้าเอฟเฟกต์ไว้เลยแล้วกัน นี่ ปึ๊บ เสียบไว้ เลื่อนมานิดนึง สายจะพลุงพลังนิดหนึ่งอ่ะเสียบ Input เข้าเอฟเฟกต์เรียบร้อยแล้วนะ เก็บไว้ก่อน นะสายปกติ เดี๋ยวค่อยเสียบกีตาร์กัน จากนั้น เราได้ Input เข้ามิกเซอร์ใช่ไหมเนี่ยเรามีเรามี เอ่อเขาเรียกว่าอะไร มี Output เพิ่มมาแล้วเป็นช่อง ตัวนี้ left กับ right หรือว่าเราจะใช้ ช่อง phone ก็ได้อ่าตัวนี้ผมจะใช้ช่อง left right ของ main out นะของตัวนี้อุ้ยอุ้ย อีกเส้นหนึ่งที่ออกมาคือผมจะออกลำโพงมอนิเตอร์ตัวนี้นะฮะเป็นสาย mono ออกลำโพงมอนิเตอร์ของผมที่จะไว้ฟังเสียง หรือใครจะ ฟังเสียงผ่านช่อง phone ก็ได้นะ แล้วแต่อันนี้ผมจะเปิดออกลำโพงเราจะได้ยินเสียงไปด้วย นั่นเอง นะ นี้ทีนี้เราจะเหลือ output อีกเส้นหนึ่งใช่ไหม output อีกหนึ่งเส้น ทีนี้เราจะมาต่อพวก iRig เรียบร้อยแล้วนี่ เรามี iRig ใช่ไหมก็ใช้แจ็ค mono เหมือนกัน ปรับเข้าไป แล้วก็เราเหลือช่องนี้อยู่แล้วฮะ left right เราก็เลือกเอาช่องหนึ่งเหมือนละมันเหลือช่องเดียวแล้วล่ะ <laughs> อันนี้ ออก line out นี่แค่นี้เสร็จแล้วนะฮะ เลือก line out ของ main out ของ mixer นะจากนั้นตัวนี้ก็ มาต่อเข้าโทรศัพท์เหมือนเดิมนะฮะ ผมต้องใช้ตัวแปลง ที่เป็นหางหนู เพราะว่าผมใช้ตัว iPhone สิบสอง ที่เป็น Lightning อยู่นะ แค่นี้จบแล้วนะฮะ ก็มาต่อเข้า โทรศัพท์ของเราเพื่อเราจะ อัดวิดีโอได้เลย เสียบเข้าก้นโทรศัพท์เอาไว้ อันนี้ก็พยายามที่จะให้ละเอียดที่สุดนะฮะ อ่ะเสียบไว้รอเลย จบแล้ว จากนั้นเราจะเอา backing track เข้าใช่ไหม นี่ผมต่อวางไว้นี่ก่อนนะ สายจะระยงระยางนิดนึงอ่ะ backing track ผม จะ อันนี้แล้วแต่ใครมีสายแบบไหนก็แล้วกันนะฮะ เพราะว่า ผมก็จะเอาเข้า input ของอันนี้แหละ input ของช่องพวกนี้ หรือเราจะเข้าช่องพวกนั้นก็ได้เนี่ยมีช่องสีแดง มีสีแดงสีขาวแล้วแต่ mixer ของแต่ละท่านนะ แต่ผมจะเข้าช่อง input ของสัญญาณ อ่ะ นี่ผมจะใช้สายแบบนี้ นะฮะ อันนี้แล้วแต่ใครมีสายแบบไหนไม่มีปัญหา ผมจะเอาเข้าใกล้นี้แหละ เพราะผมจะได้ control มันเสียงมันได้ด้วยว่าจะดังจะเบา แบบนี้จะทำ อี คิว ได้ด้วยนะฮะ ผมก็เลยอยากให้เข้าช่อง ช่อง เอ่อเขาเรียกว่าอะไร channel มันอะนะ ประมาณนั้น นี่ก็เรียบร้อย นี่เข้าสอง channel จาก สัญญาณของเสียง แต่ว่ายังไงมันก็มา mono เพราะว่า ตัว IRig เนี่ย มันออกเป็น mono ผมเสียบไม่ถึง อ่ะแบบนี้จบเสร็จแล้วนะฮะ จากนั้นเราจะ test ก่อนนะฮะ test อุปกรณ์ก่อนด้วยการเดี๋ยวผมจะเปิด mixer อย่าเพิ่งเอาสัญญาณกีตาร์เข้ามาก็ได้ เปิด mixer เข้ามาอันนี้กดอะไรไว้ไม่รู้เต็มไปหมดนะจากนั้นเราก็จะมาเช็คสัญญาณเสียงกันให้มันออกว่ามันดังมากแค่ไหนเนื่องจากผมใช้ลำโพงมอนิเตอร์ฟังเสียงอยู่นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะเปิด backing track เข้ามา อ่าแบบนี้ถ้าเราได้ยินเสียงด้วยมันก็จะง่ายขึ้น เช็ค backing track ก่อนนะ เราจะเปิดกีตาร์ backing track เข้ามานะ อะไรก็ได้ ผมว่าหลาย ๆ ท่านก็อาจจะมี backing track ของตัวเองแล้ว
Do you seek a life of adventure, to be brave and bold? Perhaps you seek fortune and glory.
อ่าจากนั้นเราเปิด backing track เข้ามาแล้วนะ ผมจะเปิดไลน์ที่เป็น backing track เข้า อ่า นี่นี่เร่งเสียง ไว้
To help humanity and yourself along the way, why not give us a call? And you must be bold.
อ่าทีนี้เราจะรู้แล้วว่าเสียงที่เราต้องการดังมากแค่ไหน เพราะว่าเราใช้ที่ line output ถูกไหมฮะ นี่ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนี้เป็นของ อ่า iRig นะ อ่า จะแยกกันแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามา test ใส่กีตาร์กัน โฆษณาเยอะเหลือเกิน <laughs> มา ตอนนี้ผมเปิดเอฟเฟกต์แล้วนะ ปึ๊บ เปิดเอฟเฟกต์เข้ามา แล้วก็เดี๋ยวกีตาร์มาเสียบก่อน นี่ เอากีตาร์มาเสียบก่อนนะ เราจะได้เช็คเสียงว่า สัญญาณ สัญญาณที่เราได้จากสัญญาณกีตาร์มัน balance กันแค่ไหนก่อนที่เราจะอัดเข้าไปในโทรศัพท์นะ โอ้ดังมากอันนี้แสดงว่ากีตาร์ผมมาดังมากนะผมก็จะเบาเสียงกีตาร์ผม อ่ากีตาร์เข้าลายนี้นะ ลายสิบสองใช่ไหมนี่ผมเบา จะเอาดังแค่ไหนก็แล้วแต่ เปิดเพิ่มที่ volume ของกีตาร์เองก็ได้นะ นี่นะฮะ เพิ่ม volume เอา อ่าแล้วก็เลือกเสียงเอาตามความต้องการเราที่เราจะเอาไว้โซโล่หรือว่าอะไร อ่าจะลืมนะฮะตรงนี้คือสัญญาณของ IRig นะเส้นหนึ่งอันนี้คือสัญญาณที่เราจะ ฟังเสียงมอนิเตอร์นั่นเองเนี่ยมาทำให้เราเหลือสัญญาณเยอะแยะไปหมดนะฮะ จากนั้นเรามาเปิด backing track มาพร้อมกันแล้วก็มาควบคุมเสียงกันเลยว่า เสียงมันจะ ต้องการไหมได้ตามความต้องการหรือไม่นะฮะ อ่า อ่าลอง test ดูก่อน ลอง test ดูก่อนได้เลยเดี๋ยวผมจะเปิด อืม control ไว้ก่อนเลยฮะอืมผมจะ อ่า control เสียงไปให้มันสม่ำเสมอกันแล้วเราค่อยไปอัดเข้าโทรศัพท์อีกที อ่าผมก็จะปรับเสียงตามความต้องการ อ่าก็ลองเปิดเล่นกับกีตาร์ดูก่อนเลยได้ อ่า ตามความต้องการเราเราอยากได้แหลมเพิ่มอะไรก็แล้วแต่เรามาสามารถที่จะ ปรับได้อีก อ่าเรียบร้อย อ่าเราจะ control ได้ด้วยสองตัวนี้เลยนะฮะจากนั้น เราก็อัดเข้ากล้องวิดีโอได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะหันหน้ามานี่เราได้เสียงที่ต้องการแล้วนะประมาณหนึ่งเดี๋ยวลองอัดเสียงดูก่อนก็ได้ว่าผม อ่าพอดี สายกล้องมันต้องใช้แบตตลอดเวลานะ อ่าผมจะหันหน้ามาทางนี้อันนี้อุปกรณ์เรารู้หมดแล้วนะว่าเราเสียบอะไรไงไปบ้างจากนั้นเดี๋ยวผมจะถ่ายจากกล้องโทรศัพท์มา ให้เราเล่นเหมือนกับเป็นการ cover ไลฟ์สดนะฮะ อะไรก็ได้ทั้งนั้น อ่ะ นี่อ่าเห็นแล้วนะโทรศัพท์อยู่นี่ที่ต่อกับอุปกรณ์เมื่อกี้นี้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะใช้ภาพจากกล้องนี้ที่เราเล่นนะเปิดเข้ากล้องวิดีโอได้เลยนะฮะ กดวิดีโอ นี่หันหน้ามาทางเรา ใกล้ไปนิดนึง อ่าประมาณนี้เดี๋ยวผมจะหันหน้าลงมา แบบนี้นะ เดี๋ยวลอง test ดูก่อนว่า IRig มันเข้าหรือเปล่า ถ้า IRig เข้าผม แบตจะหมดนะ โอเคถ้า IRig มันเข้าผมกดมันจะดังไม่ดังติ้ง โอเคอันนี้แปลว่าเข้าแล้วอ่ะ สัญญาณเข้าแล้วเรียบร้อยนะฮะจากตัวโทรศัพท์ ก็เดี๋ยวเราผมอัดเสียงแล้วค่อยดูวิดีโอในนี้เลยนะวิดีโอในโทรศัพท์นี้วิธีการต่อก็ยังไงก็ จำได้อยู่เนาะ อ่าลองลองลองอัดเสียงดูก่อนแล้วกันว่ามันควบคุมออกมาแล้วเสียงออกเป็นยังไง อ่าผมจะอัดเข้าไปเลยนะ อ๋อโอเคนะได้อยู่นะ เสียงพอดีอยู่ อ่ะขยายไป อ่าโอเค เดี๋ยวผมเอาวิดีโอเนี่ยทับไปให้ดูอยู่แล้วนะกับการ control เสียงแบบนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะยากแล้วนะอุปกรณ์ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับวิธีการเสียบอะไรบ้างนะฮะผมว่าค่อนข้างจะชัดเจนแล้วถ้าเกิดว่าใครดูไม่ทันก็ลองย้อนกลับไปดู ให้ชัดเจนกันแล้วกันนะฮะคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ น้องที่สอบถามมานะฮะว่า ต่อยังไงเขาก็อยากจะต่อให้ได้ผมก็มีเวลาผมก็จะรีบมาทำให้นะฮะไม่ได้เห็นภาพบางทีกลางวันผมก็จะทำงานปกติของผมนะครับผมทำงานอย่างที่บอกใครไม่เคยเจอคลิปผมก็อาจจะงงว่าเอ๊ะมันอยู่บ้านหรือเปล่าไม่ใช่นะผมก็ไปทำงานผมที่ทำงานผมแล้วก็ค่อยกลับมานะฮะก็ใครมีคลิปอะไรก็ อาจจะ ตามเวลาที่ผมเลิกผมเลิกตอนไหนผมก็จะมาทำให้แล้วกันนะคลิปนี้ ไงก็ ลองดูฮะว่าจะตอบโจทย์หรือเปล่าวิธีการก็ไม่ได้ยากเลยแล้วก็ได้คุณภาพเสียงตามที่เราต้องการนั่นแหละเข้าไปในโทรศัพท์นะฮะ ทีนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ